สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดดำยิปซีคาราวานครับ เนื่องในปี 2558 นี้นะครับ ผมได้พาท่านผู้ชมมาที่วัดวิษณุครับ มาเพื่อขอพรต่อพระมหาเทพ ให้สมหวังในทุกๆประการกันครับ วัดวิษณุแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในซอยวัดปลกเขตยานนาวา วัดแห่งนี้นะครับ สร้างโดยสมาคมฮินดูธรรมสภา เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจครับของชาวอุตตรประเทศประเทศอินเดีย ที่นี่มีจุดสำคัญอย่างหนึ่งครับ คือมีเทวรูปหินอ่อนสักด้วยมือทั้งหมด 24 องค์ด้วยกันครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาสักการะขอพรต่อพระมหาเทพครับในเรื่องของการงานกัน ในเรื่องของการงานเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้ได้งานใหม่ การขอพรอย่างไรก็ตามให้มีในเรื่องของการมีการเลื่อนขั้น การมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการขอพรทางด้านการเงิน หากมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่ติดขัด การมีหนี้สินเนี่ยก็สามารถขอพรที่นี่ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการขอพรในด้านของความรัก ขอพรให้สมหวังในเรื่องของการมีคู่ครองที่ดี การมีแฟนที่ใช่ หรือการได้แต่งงานได้การได้ขอพรได้แต่งงานเกิดขึ้น อันต่อมานะครับคือการขอพรในด้านของสุขภาพครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง หากใครมีปัญหาเรื่องของการป่วยไข้เรื้อรังเนี่ยก็สามารถมาขอพรณที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับใครก็ตามนะที่มีบุตรยาก การมีลูกได้ช้า การมีลูกยากเนี่ยก็สามารถมาขอพรที่วัดนี้ได้เช่นกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับคือการขอพรในเรื่องของถ้าหากใครก็ตาม มีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกหงุดหงิด มีพลังจิตที่ไม่ดีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังในด้านลบเยอะๆรู้สึกไม่สบายใจ ที่นี่ครับก็มีการขอพรเสริมพลังในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์การล้างพลังในด้านร้ายๆการล้างพลังในด้านลบให้หมดจากตัวเราไปเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคือการขอพรในด้านของการบันเทิง ที่นี่จะมีการขอพรต่อพระแม่อุมาครับที่เสริมมงคลในเรื่องของ การมีชื่อเสียง การเป็นเมตตามหานิยม การเป็นที่รักต่อผู้คนที่ได้พบเห็นนะที่นี่จะเหมาะมากครับในเรื่องของการขอพรสายงานบันเทิงครับ ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยเราเรียกกันว่าเทวาลัยของเทพนพเคราะห์นะครับชาวอินเดียเนี่ยเขาเรียกกันว่านวกรหะ ตรงนี้นะครับจะมีเทวรูปทั้งหมด 9 องค์ด้วยกันนะครับ ชาวอินเดียเนี่ยเขาถือว่าเป็นการบูชาเทพนพเคราะห์เนี่ยเป็นการปกป้องรักษาดวงชะตาของตัวเองนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยในแต่ละวันนะครับเทพแต่ละองค์เนี่ยก็มีครับตรงนี้ครับมีพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระเกศและพระราหูครับทั้งหมด 9 องค์ด้วยกัน การบูชาเนี่ยจะเป็นการบูชาที่ สักการะขอพรท่าน จากนั้นเนี่ยก็จะทำการเวียนทักษิณาวัตร3รอบด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการรับพลังครับให้เทพเหล่านี้คุ้มครองดวงชะตาของพวกเขาครับ ส่วนองค์นี้นะครับเราเรียกกันว่าพระแม่ดูรกา พระแม่ดูรกาเนี่ยถือว่าเป็นการผสมของพระเทวี3องค์ที่เรียกกันว่าตรีศักติด้วยกันนะครับโดยมีการอวตารของพระแม่สุรสวดี พระแม่อุมาเทวี และพระลักษมีนะครับเทพ3องค์นี้ได้ผสานพลังกันครับรวมพลังกันแล้วก็มาเป็นพระแม่ทุรคา การสักการะต่อพระแม่ทุรคาอันนี้นะครับเป็นการมีความหมายไปถึงการบูชาต่อสตรีต่อผู้หญิง เป็นการสักการะต่อแม่นะครับตรงนี้จะทำพาให้ตัวเราเนี่ยมีพลังที่ดีเป็นการเหมือนชาวฮินดูเนี่ยเขารู้คุณในเรื่องของสตรีเรื่องผู้หญิงว่าผู้หญิงเนี่ยแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยเขาจะมีการให้บุตรการดูแลคนในบ้านเขาก็เห็นความสำคัญว่าเจ้าแม่เนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดครับในการบูชา ตรงนี้นะครับเราเรียกกันว่าพระมหาการนะครับพระมหาการเนี่ยหรือเขาเรียกกันว่าพระศิวะครับที่มีพระวรากายสีดำโดยชาวฮินดูเขาเชื่อกันว่าการสักการะพระศิวะที่มีพระวรากายสีดำนี้นะครับจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ทำให้พลังในด้านลบพลังในร้ายๆพลังที่แย่ๆเนี่ยหมดจากตัวเราไปนะครับการไหว้นะครับเพียงแค่เราอธิษฐานจิตครับต่อหน้าท่านแล้วก็มองที่พระพักตร์ท่านมองที่ตาของท่านนะครับแล้วขอพรครับให้พลังที่ไม่ดีพลังที่ร้ายๆพลังที่แย่ๆเนี่ยหมดจากตัวเราไปนะครับก็จะเป็นการชำระล้างจิตใจให้ตัวเราเนี่ยมีความใสบริสุทธิ์เป็นอย่างดีครับ และในห้องห้องนี้นะครับเป็นห้องประดิษฐานของพระแม่คงคาเทวี พระแม่คงคาเทวีที่เราเห็นนี่นะครับเป็นพระแม่คงคาที่ถือหม้อกาลัส2ใบไว้ในมือนะครับหม้อน้ำโดยชาวอินเดียเขาเชื่อกันว่าเทวีองค์นี้เป็นเทวีที่นำพาในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยความมั่งคั่งต่อผู้ที่ได้บูชาใครก็ตามนะครับที่ได้บูชาต่อพระเทวีองค์นี้แล้วเนี่ยก็จะมีพรที่ดีครับมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นณห้องห้องนี้นะครับคือที่ประดิษฐานของพระศิวะพระแม่อุมาพระพิฆเนศและพระขันธกุมารครับ จุดนี้เนี่ยเป็นที่ที่เขาสามารถเป็นจุดหนึ่งครับที่สามารถขอพรครับในเรื่องของ การมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์หรือการขอเรื่องบุตรครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าศิวลึงนะครับศิวลึงเนี่ยถือว่าเป็นศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นตัวแทนของพระศิวะถือว่าเป็นศิลาที่สามารถขอพรได้สารพัดนึก หากใครก็ตามนะครับอยากจะขอพรในเรื่องของการมีครอบครัวการมีบุตรการมีโชคลาภหรือมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับก็มาส่งน้ำและขอพรต่อศิวลึงณตรงนี้ได้ครับ ครับ ต่อจากนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสักการะต่อพระแม่อุมาเทวีกันนะครับโดยของที่ผมเตรียมมาไหว้ในวันนี้นะครับก็เป็นพวกเครื่องสำอางครับก็มีไม่ว่าจะเป็นเนื้อยาทาเล็บแป้ง น้ำหอม ผงเจิมซินดูแล้วก็บินดินะครับผ้ามะนาวครับไปสักการะต่อพระแม่กันข้างบนของอาคารวัดด้านบนนี้นะครับการสักการะเหล่านี้นะครับเป็นการขอพรให้สมหวังในเรื่องของการมีชื่อเสียงการมีเสน่ห์มีความเมตตามหานิยมครับใครเห็นใครๆก็รักใครๆเห็นใครๆก็ชอบครับก็ตามกันมาเลยครับณเบื้องหน้าท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือเทวรูปของพระแม่อุมาเทวีณห้องแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นห้องหนึ่งครับที่เหมาะแก่การสักการะขอพรครับในเรื่องของชื่อเสียง สำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานวงการบันเทิงหรืองานที่เกี่ยวข้องงานประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสงานเป็นพริตตี้หรืองานวิทยุโทรทัศน์อะไรก็ตามนะครับถ้าหากเน้นมาสักการะขอพรต่อพระแม่อุมาณที่แห่งนี้นะครับก็จะนำพาให้มีพลังในเรื่องของความสมหวังความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นครับในเรื่องของชื่อเสียงครับ องค์พระพิฆเนศณวัดแห่งนี้นะครับถือว่าท่านมีบารมีสูงนะครับเนื่องจากท่านเนี่ยมีเทวรูปของพระชายาสององค์ครับขนาบข้างทั้งสององค์ ในความเชื่อของชาวอินเดียเนี่ยในบางครั้งเราเชื่อกันว่าการที่มีพระเทวีสององค์ตรงนี้จะเป็นการผสานพลังครับส่งเสริมให้องค์พระพิฆเนศองค์ตรงกลางเนี่ยมีอานุภาพบารมีที่สูงขึ้นกว่าเดิม นี้เป็นพระพุทธเจ้าครับโดยคติชาวฮินดูเขาเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอวตารหนึ่งของพระวิษณุนะครับชาวอินเดียก็เลยมีการบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระนารายณ์ด้วยเช่นกันครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี้คือเทวรูปของพระรามกับพระแม่สีดาครับเทพเจ้าแห่งชัยชนะจากมหากาพย์รามายณะ หากใครก็ตามที่ประสบปัญหาในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบมีปัญหาทางด้านคดีความที่ดูยืดเยื้อมานานก็ขอให้ลองมาอธิษฐานจิตสักการะขอพรจากท่านดูได้ครับแล้วตัวท่านเนี่ยจะได้รับพลังทางชัยชนะ ห้องนี้นะครับเป็นห้องประดิษฐานเทวรูปของพระวิษณุและพระแม่ลักษมีประดิษฐานคู่กันนะครับพระวิษณุและพระแม่ลักษมีเนี่ยถือว่าเป็นเทพองค์หนึ่งครับเทพคู่กันเป็นเทพสององค์เนี่ยที่มีพลังในเรื่องของการปกปักรักษาคุ้มครองมนุษย์นะครับ จะเห็นข้างหน้าเนี่ยครับจะมีเทวรูป5องค์ด้วยกันนะครับจะมีพระรามพระลักษณ์ พระแม่สีดา พระพรตและพระสัตรุดด้วยกันนะครับ5พระองค์นี้นะครับก็สามารถบูชาพร้อมๆกันได้การบูชาเทพองค์นี้เนี่ยจะบูชาในเรื่องของหน้าที่การงานการมีอำนาจเป็นใหญ่อีกความหมายหนึ่งครับการบูชาพระแม่ลักษมีด้วยนะพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นการบูชาเพื่อขอพรในเรื่องโชคลาภนะครับ พระหนุมานเนี่ยเป็นมหาเทพครับที่ปกป้องคุ้มครองในเรื่องของสุขภาพร่างกายหากใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการป่วยไข้มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็สามารถมาสักการะพระหนุมานได้นะที่ตรงห้องนี้ครับส่วนของที่ผมนำมาสักการะพระหนุมานนะครับก็มีผ้านะครับมีใบตุลสีเหมือนกันเพราะใบตุลสีเนี่ยเป็นใบไม้ชนิดหนึ่งครับที่ สามารถบูชากับทุกๆเทพได้ทุกๆพระองค์นะครับโดยเฉพาะสายพระวิษณุคือสามารถบูชาได้ต่อพระวิษณุพระกฤษณะพระรามแล้วก็พระหนุมาน4องค์เนี้ยนะครับที่สามารถสักการะบูชาได้ด้วยใบตุลสีครับแล้วก็ มาลัยดอกดาวเรืองนะครับเพื่อเสริมพลังในเรื่องของความรุ่งเรืองให้กับชีวิตของตนเองครับ ส่วนคาถาในการบูชาพระหนุมานนะครับใช้คาถาท่องที่ว่าโอมศรีมหาหนุมานเจนามหะท่องทั้งหมด9ครั้งด้วยกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ จากนั้นนะครับก็อธิษฐานจิตครับขอพรต่อพระหนุมานครับณบริเวณแห่งนี้นะครับคือเป็นที่ประดิษฐานของพระกฤษณะนะครับณห้องนี้นะครับเป็นห้องที่เหมาะกับการสักการะขอพรในเรื่องของความรักเพราะพระกฤษณะเนี่ยเป็นมหาเทพครับที่ประทานพลังมงคลครับในเรื่องของความรักต่อผู้ที่ได้กราบไหว้บูชาพระกฤษณะนะครับจะเป็นเทพที่เป่าฟุตนะครับประดิษฐานอยู่เคียงข้างกับพระแม่ราธานะครับซึ่งเป็นพระชายาของท่านนะครับการสักการะของท่านเนี่ยสามารถบูชาได้หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับการบูชาด้วยน้ำนม การบูชาด้วยขนมหวานการบูชาด้วยผลไม้อะไรก็ตามแต่ไม่เน้นเนื้อสัตว์นะครับส่วนในวันนี้เนี่ยผมจะทำการบูชาสักการะพระกฤษณะนะครับด้วยผ้านะครับผ้าเนี่ยบ่งบอกถึงความสวยสดงดงามความมีอารมณ์สุนทรีเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ผมบอกเลยว่าการบูชาด้วยผ้าผืนนี้จะเป็นการเสริมพลังในเรื่องของการมีความรักที่ดีการสมหวังในเรื่องความรักต่อตัวทุกๆท่านครับที่ได้บูชาครับ ส่วนคาถาบูชาพระกฤษณะนะครับก็มีคาถาว่าดังนี้นะครับก็ท่องว่าโอมฮะเลกิชนะฮะเลกิชนะฮะเลกิชนะกิชนะกิชนะฮะเลฮะเลนะครับฮะเลรามะฮะเลรามะฮะเลรามะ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 ฮะเลฮะเลครับ